จากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นช่วงต้นปีพุทธศักราช 2567 เห็นได้ว่ามีปัจจัยแนวโน้มให้กับทางนักลงทุนญี่ปุ่นหันมาร่วมลงทุนกับประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น และมีโอกาสเป็นไปได้ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นนั้นจะร่วมลงทุนด้านกิจการภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะโปรเจกต์ยักษ์อย่างเช่นแลนด์บริดจ์ รวมถึงธุรกิจภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ที่จะลงทุนในการก่อสร้างโรงงาน และตั้งแหล่งผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศญี่ปุ่น ให้เป็นศูนย์กลางของเอเชียในประเทศไทยนั่นเองครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่อง FlukeKee_TH ครับ จากเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นเมื่อช่วงต้นปีใหม่ที่ผ่านมานี้ทำให้ทางประเทศญี่ปุ่นนั้นตระหนักพร้อมที่จะวางแผน หาแนวทางย้ายฐานการผลิตและการลงทุนพร้อมทั้งวางรากฐานในประเทศไทยมากขึ้น เพราะประเทศญี่ปุ่นนั้นมีฐานการลงทุนเดิมในประเทศไทยอยู่แล้ว ประเทศไทยนั้นก็ถือว่ามีชัยภูมิที่ดี โอกาสในการประสบปัญหาทางภัยธรรมชาติน้อยมาก ทั้งความพร้อมด้านเทคโนโลยีก็สมบูรณ์อยู่แล้ว เพื่อลดความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจ ญี่ปุ่นนั้นจึงพร้อมที่จะตกลงร่วมลงทุนกับประเทศไทยต่อไป ครับ เดี๋ยวเราจะมารับฟังท่านนายกเศรษฐาทวีสินพูดถึงโครงการแลนบิดในการประชุมรัฐสภาล่าสุดนะครับ ที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินมากล่าวในที่ประชุม โดยมีเนื้อหาที่ผมจะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังบางส่วนตามนี้ครับ
เราจะเป็นศูนย์กลางในการผลิตสินค้าหลายๆชนิด โดยเฉพาะยิ่งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่มีหลายชาติหลายประเทศ มีความประสงค์ที่จะมาตั้งโรงงาน เพราะความพร้อมทางด้าน infrastructure ทางด้านต่างๆของประเทศไทยมีความพร้อมเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งสร้างมาโดยสมัยท่านนายกทักษิณนะครับ แล้วท่านก็มีการทำท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง ขณะนี้ก็ไปถึงเฟสที่ 3 แล้วนะครับ เราก็มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ถือว่าทำให้ประเทศไทยอยู่บนหมุดหมายของการผลิตทั่วโลกได้ ผมเรียนอย่างนี้ครับ หลาย ๆ ประเทศที่จะมาตั้งโรงงานผลิตสินค้าที่เมืองไทยเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเรามีประชากรเพียงแค่ 70 ล้านคนนะครับ หลาย ๆ สินค้าเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเซิร์ฟแค่ประเทศไทยได้ ไม่คุ้มการตั้งโรงงาน ต้องมีการตั้งโรงงานผลิตที่ใหญ่ แล้วก็ส่งไปขายทั่วโลก ปัจจุบันนี้อย่างเช่นท่านสมาชิกได้บอกไปแล้วว่าช่องแคบมะละกาเนี่ยเริ่มแออัด ผมขอขยายความแล้วกันว่าไม่ใช่แออัดอย่างเดียวครับ แออัดแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งทำให้ระยะเวลาที่ต้องมาเข้าคิวในการที่จะผ่านช่องแคบเนี่ยกินเวลาอยู่เยอะ ปริมาณสินค้าที่จะมีการเพิ่มขึ้นในช่วง 10 หรือ 15 ปีข้างหน้า จะมีมูลค่าสินค้าที่จะต้องมีการใช้เส้นทางเดินเรือเพิ่มขึ้นอีกมโหฬาร ตรงนี้เนี่ยช่องแคบมะละกาเนี่ยไม่สามารถที่จะ บริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด การที่เราจะทำแลนด์บริดจ์ขึ้นมานี้ เป็นการแบ่งเบาภาระ เป็นการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยขึ้นไปอีกเยอะ ถ้าลองคิดดูนะครับ ปริมาณน้ำมันที่ขนส่งทั่วโลกเนี่ย 60% ผ่านช่องแคบมะละกา 60% ครับ น้ำมันถือว่าเป็นสินค้าหลักที่ทั่วโลกมีความต้องการสูง ถ้าเกิดช่องแคบมะละกามีความคับแคบ เรื่องของการขนถ่ายสินค้าก็มีปัญหา เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลนี้ตระหนักดี ถึงได้มีการคิดที่เราจะทำเรื่องของแลนด์บริดจ์ขึ้นมา ประกอบทั้งจุดยืนทางด้าน geopolitics ของเรา เราเป็นประเทศที่มีความเป็นกลาง ความขัดแย้งทางเศรษฐกิจระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกามีความรุนแรงเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามทีทั้งสองประเทศนี้ก็ยังต้องค้าขาย ประเทศไทยความที่เราเป็นประเทศที่เป็นกลาง การที่เราเสนอตัวในการทำแลนด์บริดจ์ให้เชื่อมต่อโลกทั้งโลกเข้าด้วยกัน ประเทศจีนกับประเทศสหรัฐก็สามารถใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการขนถ่ายสินค้าได้อย่างดี ท่านสมาชิกอันทรงเกียรติครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ แต่ว่าเราเองเราไม่ได้นิ่งนอนใจ เราเองเราไม่ได้มีการเพิกเฉยต่อเสียงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ รัฐบาลจะมีการดำเนินการการทำการสำรวจความคิดเห็น จะมีการรับฟังข้อคิดเห็น ทั้งฝ่ายค้าน ทั้งฝ่ายภาคประชาคม ทั้งประชาชนในพื้นที่ รวมถึงนักธุรกิจทุกๆคน เพื่อให้แน่ใจว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ที่มีความสำคัญโครงการหนึ่งของโลก นอกเหนือไปกว่านั้น การที่เรามีแลนด์บริดจ์ก็จะทำให้หลาย ๆ ประเทศ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเขามีความมั่นคงทางด้านพลังงานสูงมาก อยากจะมาลงทุน อยากจะมาสร้างโรงกลั่นน้ำมัน อยากจะมาสร้างโรงงานต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคงทางพลังงาน นอกเหนือไปจากความมั่นคงทางอาหารทำให้เรามีความพร้อมในการที่จะยืนในโลกที่ต้องอยู่บนความขัดแย้ง สามารถพึ่งตนเองได้ทำให้ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนถูกยกระดับขึ้นมาครับ ขอบคุณมากครับ
เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ได้เยือนประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ได้ร่วมเจรจาลงนามข้อตกลงเสนอโครงการแลนบิดซึ่งโครงการนี้ทางรัฐบาลชุดก่อน เคยยื่นข้อเสนอกับประเทศจีน แต่ประเทศจีนนั้นไม่ได้เล่นด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชม เกรงว่าจะไม่คุ้มทุน ทางรัฐบาลนายกเศรษฐาจึงนำเรื่องนี้ไปพูดคุยแก่รัฐบาลญี่ปุ่น เพื่อที่จะหาแนวทางร่วมลงทุนด้วยกัน คุณผู้ชมก็พอจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าโครงการแลนบิดนั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากโครงการขุดคลองคลอดกะและรัฐบาลช่วงสมัยพลเอกประยุทธ์ก่อนที่จะพ้นวาระก็ได้มีการปรับเปลี่ยนข้อเสนอเป็นโครงการแลนบิดคือการขนถ่ายสินค้าจากเรือสินค้าฝั่งอันดามันโดยตัดผ่านจังหวัดระนองชุมพรด้วยระบบคมนาคมเช่นทางรถไฟและทางรถบรรทุกซึ่งจะไปถ่ายสินค้าหรือตู้คอนเทนเนอร์ต่อเรือขนส่งที่รออยู่อีกฟากฝั่งในพื้นที่อ่าวไทยโดยมีจุดประสงค์ไม่ต้องไปผ่านช่องแคบมะละกาในเขตสิงคโปร์เพื่อลดระยะเวลาและประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่งโดยจะเป็นจุดตัดผ่านจังหวัดระนองและจังหวัดชุมพรจากฝั่งทะเลอันดามันสู่ฝั่งอ่าวไทยและเข้าสู่โซนภาคตะวันออก เฉลี่ยแล้วในการขนส่งตู้สินค้าในทุกเส้นทางหากนำมาผ่านแลนบิดแล้วจะช่วยลดระยะเวลาลดต้นทุนและมีความปลอดภัยด้วยที่ตั้งที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ของประเทศไทยและการสนับสนุนของรัฐบาลไทยรวมทั้งธุรกิจของประเทศญี่ปุ่นในภูมิภาคอาเซียนทำให้นักลงทุนชาวญี่ปุ่นสนใจเป็นอย่างมากนั่นเอง หากมีโครงการเกิดขึ้นจริงตามที่ผมได้กล่าวมานี้เมื่อมีการพัฒนาโครงการอย่างเต็มรูปแบบแล้วถ้าผ่านเส้นแลนบิดนี้จะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางได้ถึง4วันอีกทั้งจะลดต้นทุนได้ถึง 15% ทั้งตู้สินค้าทั้งหมดที่จะผ่านท่าเรือฝั่งตะวันตกของแลนบิดไปสู่ฝั่งตะวันออกจะอยู่ที่ประมาณ 19.4 ล้านตู้และผ่านท่าเรือฝั่งตะวันออกมาสู่ฝั่งตะวันตกจะอยู่ที่ประมาณ 13.8 ล้านตู้นั่นเองครับ หากเปรียบเทียบเป็นสัดส่วนกับจำนวนตู้สินค้าในช่องแคบมะละกาก็จะคิดเป็นสัดส่วนเพียง 23% เท่านั้น และรัฐบาลไทยยังได้ย้ำถึงความสำคัญในการเสริมสภาพแวดล้อมด้านการลงทุนให้กับประเทศญี่ปุ่นซึ่งไทยจะออกมาตรการยกเว้นวีซ่าให้กับนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นที่จะเข้ามาติดต่อธุรกิจเจรจาการค้าในระยะสั้นๆจึงได้หารือกับผู้ประกอบการ ยานยนต์รายใหญ่ 7 รายเพื่อให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลไทยพร้อมที่จะดูแลอุตสาหกรรมยานยนต์สันดาปของญี่ปุ่นในไทยและก็ช่วงการผลัดเปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้าซึ่งถ้าคาดการในการขนส่งสินค้าทั้งหมด 33.2 ล้านตู้ต่อปีขณะที่สินค้าซึ่งผลิตขึ้นในประเทศไทยสปป.ลาวและกัมพูชารวมถึงเมียนมาทั้งประเทศจีนตอนใต้สามารถจะขนถ่ายตู้สินค้าไปยังประเทศผู้บริโภคต่างๆเช่นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียและประเทศเอเชียกลางในทุกๆเส้นทางดังกล่าวผ่านเส้นแลนบิดนี้ก็จะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางถึง4วันและลดต้นทุนถึง 15% จากการคาดการณ์ประมาณตู้สินค้าทั้งหมดนั่นเอง รูปแบบการหาผู้มาลงทุนและดำเนินการนั้นจะเป็นการประมูลแบบนานาชาติ โดยมีระยะเวลาสัมปทาน 50 ปี เป็นสัญญาเดียว ส่วนกลุ่มนักลงทุนที่มาร่วมโครงการนั้นต้องเป็นกลุ่มนักลงทุนที่มีศักยภาพ ประกอบด้วยสายเดินเรือ ผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ รวมถึงผู้ประกอบและบริหารท่าเรือ ทั้งผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และนักลงทุนภาคอุตสาหกรรม ซึ่งไทยนั้นจะออกกฎหมายใหม่เพื่อพัฒนาโครงการและพื้นที่โดยรอบ โดยเฉพาะการอำนวยความสะดวก การจูงใจให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุน และการศึกษาความคุ้มค่าในการลงทุนดังกล่าวนั่นเองครับ และรัฐบาลชุดนี้ก็คาดการณ์ว่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวพร้อมกับมีเงินสะพัดให้กับคนไทยได้ลืมตาอ้าปากเหลือกินเหลือใช้ โดยจะเป็นแหล่งทองของประเทศไทยในอนาคต และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นในใต้คอมเมนต์นี้เพิ่มเติมได้นะครับ ระหว่างที่คนไทยกับคนญี่ปุ่นจะร่วมลงทุนในการก่อสร้างโครงการแลนด์บริดจ์นี้ คุณผู้ชมก็สามารถเสนอแนะแนวทางได้ในใต้คอมเมนต์นี้ครับ ผม FlukeKee_TH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ